งั้นเราขออันนี้ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะเปิดหน้า4นิดนึง แต่ตรงนี้มันจะเริ่ม advance นิดนึงอ่ะ จดไปก่อนแล้วกันนะครับ จดหน้านี้เสร็จเดี๋ยวพี่ปล่อยละ อันนี้คือขั้นตอนในการทำข้อสอบแต่สิ่งที่สอนเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ เรียกว่า advance หน่อยนึง เด็กจดไปก่อนแล้วกันนะ สแกนโจทย์ว่าโจทย์เปลี่ยนหรือไม่ บอกผมเก็บชีตไปแล้ว ข้อสอบ GAT เนี่ยนะครับมันเป็นข้อสอบที่ง่ายแต่คนที่จะได้เต็มคือคนที่ตั้งใจทบทวน และฝึกทำมาก่อน ใครไปทำในห้องสอบแล้วไม่เคยทบทวนมาเลยก็โอกาสเต็มยากน้อง เนื่องจากโจทย์มีการเปลี่ยนแปลง โจทย์มีการเปลี่ยนแปลง บ่อยๆ โจทย์มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆดังนั้นเราต้องอ่านทุกครั้งว่าโจทย์มันเหมือนเดิมไหมนะครับซึ่งถามว่าเหมือนเดิมดูจากไหน ให้น้องเทียบจากโจทย์ที่เราเคยให้ไว้นั่นคือหน้านี้ครับเนี่ยน้องไปอ่านดูแล้วกันนะ แต่จะบอกได้เลยว่าอ่านแล้วเข้าใจยากนิดนึง เพราะมันเป็นภาษาทางการนะครับแต่สิ่งที่พี่สอนมันเป็นภาษา พูดธรรมดาใช่ไหมเด็กก็เข้าใจง่ายกว่า underline คือเราต้องขีดเส้นใต้เวลาทำเนี่ยนะครับสิ่งที่พี่สอนมันมาจากประสบการณ์ ใครไม่ขีดเส้นใต้ก็มักจะตอบผิดนะครับ underline ตรงที่มีรหัส เมื่อกี้พี่เห็นเด็กบางคนไม่ขีดเส้นเพราะพี่สอนให้ขีดใช่ไหม เนี่ยพี่บอกว่าเวลาทำน่ะ ขีดด้วยแบบนี้ขีดบางคนไม่ขีดนะปล่อยโล่งไว้ พอปล่อยโล่งปุ๊บโอกาสผิดมันจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ขีดเส้นใต้ด้วย ทั้งที่มีตัวเข้มและไม่เข้ม เชื่อพี่เหอะนะครับ สอนมาเยอะแล้ว ใครไม่ขีดก็มีสิทธิ์ผิด แต่เราต้องมั่นใจว่ามันคือตัวเดียวกันนะครับ เพราะเด็กจะเห็นจากบทความเรื่องนอนดึก มันจะมีคำว่าไม่นอนหัวค่ำซึ่งความหมายก็คือการนอนดึกถูกปะ นี่แหละมันเป็นสิ่งเดียวกันเราต้องเขียนรหัสเดียวกันให้มัน วงกลมตรงเกรด วงกลมตรงเกรด แต่อย่าเพิ่งฟันธงเพราะสุดท้ายเราต้อง understand ก็คือ อ่านให้เข้าใจความหมายด้วย เวลาเราทำข้อสอบเนี่ยนะครับคีย์ของข้อสอบชุดนี้ก็คือการอ่านให้เข้าใจความหมายนั่นเองพี่ถึงใส่ดอกจันตรงนี้เยอะมาก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ข้อสอบต้องการวัดเราคือการ อ่านจับใจความนะถ้าเกิดน้องอ่านไม่เข้าใจเด็กก็ทำไม่ได้ข้อนี้ พล็อตคือการวาดเส้น3แบบ ซึ่งพี่สอนไปแล้วแบบนี้คือเหตุผล แบบนี้คือฆาตกรเหยื่อ แบบนี้คือแม่ลูก ประเด็นคือเราต้องเลือกเส้นให้ถูก พอเลือกถูกเสร็จทิศทางเส้นต้องถูกด้วยเข้าใจไหมบางคนเลือกเส้นนี้ แต่ทิศทางสลับกันน้องว่าตอบเหมือนกันไหม <laughs> ไม่เหมือนนะครับ ตอบผิดเลยนะครับ ทิศทางถูกเส้นผิดก็ไปเลยนะครับ exit แปลว่าทางออกใช่ไหม exit คือการตอบออกจากตัวครับ ตอบออกจากตัว สุดท้ายก่อนส่งขอให้ทบทวนและตรวจทานรีวิวแปลว่าตรวจทาน ส่วนรีไวซ์คือการแก้ไขตรวจแก้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะ น้องอาจจะยังไม่รู้นะ ข้อสอบนี้ตอบผิดติดลบ3คะแนนนะครับ คือห้ามมั่วครับน้อง ยกตัวอย่าง ตอบผิดติดลบ3สมมุตินะเฉลยข้อ1ตอบอันนี้ แต่น้องตอบแค่นี้ น้องได้กี่คะแนน สมมติข้อนี้5คะแนน ข้อนี้5คะแนนข้อนี้5คะแนนน้องก็ได้เท่าไหร่5ใช่ไหมถูกแต่ถ้าน้องตอบ 02A แล้วน้องก็มั่วไป 03B สมมติมั่ว <laughs> มั่วท่าไหน B ไม่มีใช่ไหม น้องได้เท่าไหร่เนี้ย อันนี้ได้5ป่ะ ได้แต่อันนี้ลบเท่าไหร่ เหลือ2คะแนนเต็มเท่าไหร่10โง่ไหมโง่ อย่ามั่ว <laughs> คือตอบข้อเดียวยังดีสักกว่าใช่ไหม เพราะถ้าตอบมั่วไปเหลือเท่าไหร่ เหลือ2หรือบางคนบอกไหนๆก็ไหนๆละ มั่วให้ครบไปเลย มี4ช่องใช่ไหม มั่วให้หมด นี่เท่าไหร่เนี่ย ถูกอันนี้เท่าไหร่ ต้นทุนมาอยู่5ลบเท่าไหร่เนี่ย ลบ9พ่อแม่ปลื้มใจแบบนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดติดลบนี่ครับเขาอนุโลมช่วยเด็กให้เหลือเท่าไหร่0 <laughs> นี่ช่วยแล้วเหรอ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเด็กติดลบทุกข้อเขาขี้เกียจส่งคะแนนติดลบให้เด็กเข้าใจปะ คือพ่อแม่คงกรี๊ดเต็ม150ได้ติดลบ75อะไรเงี้ย พ่อแม่บอกเฮ้ยลูกกูเรียนยิ่งโง่อะไรเงี้ย <laughs> ขอโทษครับยิ่งเรียนยิ่งโง่อะไรเรียนทำไมเขาก็เลยสงสาร ถ้าเกิดตอบติดลบขนาดเนี้ยเขาอนุโลมให้เหลือเท่าไหร่0พอดังนั้นพ่อแม่เห็นคะแนนก็คงไม่ถึงกับร้องไห้เต็ม110ได้0ก็โอเค เท่าเดิมไม่โง่ลง <laughs> โอเคนะ เอาอย่าเพิ่ง สรุป super step ก่อนสอบเราต้องอ่านโจทย์ว่าโจทย์เปลี่ยนหรือไม่ เนื่องจากโจทย์มีการเปลี่ยนบ่อยๆพูดพร้อมกันเราสแกนโจทย์ทำไมครับว่า โจทย์เปลี่ยนหรือไม่เนื่องจาก โจทย์มีการ ตอนแรกเราต้อง underline ตรงไหนครับ รหัสทั้งตัวเข้มและ แต่ต้องมั่นใจว่ามัน วงกลมตรงไหน ฟันธงเลยเปล่า สุดท้ายเราต้องอะไร การพลอตมีกี่เส้นครับ ลูกศรนี่คือความสัมพันธ์แบบไหน เหตุผลเนาะเกรด F คือฆาตกรกับอะไร อันนี้แม่กับอะไร เกรด exit เราตอบยังไง สุดท้ายเราต้องรีวิวกับ revise ซึ่งแปลว่า เพราะตอบผิดเราทำไม แล้ว อย่าตอบ